อาลัยตลกดัง เด่นดอกประดู่ ขอให้ไปสู่ภพภูมิที่ดี วงการบันเทิงสูญเสียสุดเศร้า เมื่อช่วงเช้าของวันที่ 11 ตุลาคม 65 โย่งเชิญยิ้มตลกรุ่นใหญ่ได้โพสต์เฟซบุ๊กแสดงความอาลัยตลกดังว่า ขอให้พี่เด่นดอกประดู่สู่ภพภูมิที่ดีท่ามกลางแฟนตลกเข้ามาร่วมแสดงความเสียใจและไว้อาลัยจำนวนมาก โดยเด่นดอกประดู่หรือชื่อจริงบรรพตวีรรัตน์เป็นนักแสดงตลกร่วมสมัยกับเด๋อดอกสะเดา ดูดอกกระโดน และดีดอกมะดัน เคยแสดงร่วมกันกับคณะเด๋อดอกสะเดา และเทพโพงาม ใช้ชื่อคณะว่าเด่นเด๋อเทพ ตั้งแต่ประมาณพ.ศ. 2524 ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นนักแสดงตลกที่เล่นมุกสุภาพไม่เล่นมุกหยาบโลน หรือลามกเด่นดอกประดู่เข้าศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาที่โรงเรียนวัดสุทธิวราราม และเคยเป็นนักเรียนโรงเรียนดุริยางค์กองทัพเรือ รวมถึงเป็นดรัมเมเยอร์ไม้หนึ่งของกองดุริยางค์ทหารเรือ จึงใช้ชื่อฉายาว่าดอกประดู่ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของกองทัพเรือไทย โดยในก่อนหน้านี้ไม่กี่ปีที่ผ่านมา เคยมีข่าวว่าตลกดังขนเสื้อผ้าหนีออกจากบ้านหลายครั้ง ล่าสุดนี้ไปไกลถึงชายแดนแม่สอด โดยเจ้าตัวได้ตัดพ้อ เป็นพระเอกก็เป็นแล้วกี่สิบเรื่อง แต่งเพลงก็ทำแล้ว ตลกลูกศิษย์มากมาย เด๋อ ดู ดี เทพ ได้ดิบได้ดี ไม่มีใครเรียกผมเลย พร้อมทั้งบอกว่าตัวเองนั้นชีวิตอาภัพ ในขณะที่ครอบครัวและคนใกล้ชิดให้ข้อมูลว่าตลกมีปัญหาเรื่องความจำ อยากจะเล่นตลกอย่างเดียว และมีอาการหลงหลงลืมลืม อยากจะออกจากบ้านเสมอ ทำให้หนีออกจากบ้านหลายครั้ง ก่อนวันนี้ 11 ตุลาคม 65 โย่งเชิญยิ้มตลกรุ่นน้อง ซึ่งภรรยามีความสนิทสนมกับภรรยาเด่นดอกประดู่ จะแจ้งข่าวร้ายสูญเสียเด่นดอกประดู่แล้ว ทางทีมข่าวninenewsขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวมาณที่นี้ด้วยนะคะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ